สวัสดีครับ คันนี้เป็น Toyota Vios ปี สองพันสาม นะครับ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะฮะ รถผมเก็บงานทำสีมาให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บงานทำสีทำช่วงล่าง เครื่องยนต์เปลี่ยนยางใหม่นะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะฮะ ก็คือพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ครับ ใครที่ชอบรถน้ำมันนะฮะ ราคาไม่ถึงแสนนะครับผม เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะฮะ แล้วผมขายไม่แพงด้วยนะครับ คันนี้นะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับ Toyota Vios เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ ช่วงล่างใหม่ เครื่องยนต์ซ่อมบำรุงแล้ว ยางใหม่นะฮะ ก็ทุกอย่างที่จำเป็นก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ รถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เป็น Vios ปี สองพันสาม นะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะ ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้วรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ มาดูภายในกันก่อนนะฮะ นี่นะครับ ภายในก็เบาะเดิมกำมะหยี่นะครับ รถวิ่งมา สองเจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โลนะฮะ ตามระยะก็โอเคนะฮะ มีจอวิทยุนะครับ กล้องหลังครบนะฮะ เกียร์ออโตเมติกนะครับ เบาะภายในก็สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นกำมะหยี่นะฮะ ผมเปิดไว้ก่อนนะ นี่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็คือทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ เบาะภายในก็ยังสวยดีอยู่นะครับ นี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับ ดูนะฮะ ก็ครบเรียบร้อยนะครับ ยางอะไหล่มีนะฮะ สีอะไรเนี่ยผมเก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยๆใช้งานได้เลยนะฮะ นี่นะครับ ยางใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่นะฮะ สัปดาห์ที่ สิบสาม ปี ยี่สิบห้า ของใหม่เลยนะครับ ของดีสโตนนะฮะ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ แอร์เย็นนะฮะ จอวิดีโอจอ Android นะครับ ครบเลยนะฮะ คันนี้ก็คือเอาไปใช้งานสมบุกสมบันหรือว่าลุยๆ หรือว่าใช้งานในครอบครัวได้เลยนะครับ Vios จะเป็นรถที่ทนมากอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี วี ดี ไอ นี่นะฮะ ก็เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์อยู่นะครับ เก็บงานเปลี่ยนระบบอะไรที่มันเสียหายผมเก็บให้หมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ คันหน้าเดิมนะฮะ Toyota Vios ปี สองพันสาม เกียร์ออโตเมติก เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย รถน่าใช้ราคาไม่ถึงแสนนะครับ พร้อมส่งนะครับผม